เสริมหน้าอกเนี่ยสามารถทำผ่านแผลไหนได้บ้างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยหมอจะมาแนะนำนะครับพื้นฐานเลยนะครับว่าเวลาเราเสริมหน้าอกเนี่ยเราสามารถนำซิลิโคนเนี่ยใส่เข้าไปในทางไหนได้บ้างนะครับ อันดับแรกก็คือแผลที่คนทั่วโลกนิยมทำมากที่สุดนะครับ simple ที่สุดก็คือแผลใต้ราวนมนะครับ อันที่สองก็คือ แผลปานนมนะครับอันที่สามก็คือแผลรักแร้นะครับผ่านรักแร้นะครับและมีอีกครับอันที่สี่สำหรับคนที่ทำ tummy tuck นะครับตัดหนังหน้าท้องสามารถใส่เข้าผ่านทางหน้าท้องได้นะครับถามว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันแน่นอนครับ แน่นอนครับอันที่หนึ่งนะครับแผลใต้ราวนมเนี่ยคือแผลที่ simple ที่สุดนะครับซ่อนอยู่ใต้ราวนมอยู่ตรงบริเวณหน้าอกเลยเราสามารถที่จะเห็นทุกอย่างค่อนข้างเคลียร์ชัดนะครับสามารถที่จะปรับร่องพับใต้ราวนมได้ดีได้ง่ายสะดวกนะครับเห็นทุกอย่างชัด การใช้กล้องมาส่องเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันชัดอยู่แล้วยกเว้นใครก็แบบ budget เหลืออยากจะขอส่องกล้องเพื่อความ ultra clear เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยนี่ก็แล้วแต่นะครับอันต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของแผลปานนมนะครับแผลปานนมเนี่ยก็ดีครับเป็นแผลที่อยู่ระหว่างรอยต่อระหว่างตัวสีปานนมของเราแล้วก็ตัวเนื้อผิวหนังเต้านมของเรานะครับ ก็จะสามารถทำได้ดีในกรณีที่ปานนมไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ก็แต่ว่ามันก็มีข้อด้อยนิดหน่อยคือเวลาเรา เลาะผ่าตัดเนี่ยอาจจะต้องผ่านตัวต่อมเต้านมนิดนึงนะครับหรือว่าเวลาใส่ซิลิโคนถ้าไม่ใช้กรวยเนี่ยตัวซิลิโคนก็จะมาผ่านแถวแถวปานนมหัวนมเนี่ยซึ่งจะมีแบคทีเรียเจ้าถิ่นอยู่อันนี้ไม่ค่อยโอเคนะครับแต่สามารถทำได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับก็ควรจะใช้กรวยช่วยเพื่อลด contamination นะครับอันต่อมาแผลรักแร้อันนี้แหละครับก็เป็นที่นิยมในคนหมู่มากนะครับแผลรักแร้เนี่ยดีไหมจะว่าดีก็ดีจะว่ามีข้อด้อยก็มีนะครับคือแผลรักแร้เนี่ยเวลาเรา บนเรือนร่างบนตัวเนี่ยไม่เห็นแผลแน่นอนถูกไหมครับแต่ถ้าใครสกาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเวลายกแขนเราใส่เสื้อกล้ามก็จะเห็นง่ายแต่ทีนี้ประเด็นของรักแร้คือมันมี2เทคนิคเทคนิคดั้งเดิมเนี่ยก็คือการใส่แบบ การผ่าตัดธรรมดาแบบไม่ส่องกล้องอันนี้แบบ blind มองไม่ค่อยเห็นมันจะ blind มากนี่จะเจ็บมากเหมือน10ล้อทับในสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าจะส่องกล้องแล้วเป็นเทคนิคที่ sophisticated หรูหรานะครับสามารถเห็นทุกอย่างชัดห้ามเลือดได้ดีเห็น anatomy ภายในก็คือต้องส่องกล้องนะครับอันนี้จะถ้าเป็นรักแร้บวกส่องกล้องเนี่ยหมอก็แนะนำนะครับอันต่อมาก็คือทำผ่านแผล tummy tuck นะครับสำหรับคนที่ทำ tummy tuck ครับ